เกิดในครอบครัวระดับปานกลางแต่ชีวิตมันดันอยู่ในกรุงเมื่อความรักได้บังเกิดมันก็เลยต้องทำทุกอย่าง เก็บเงินทั้งเดือนมาผ่อนคอนโดกว่าจะได้โทรศัพท์ไอโฟนดูหนังที่ซีนีเพล็กซ์เดินเล่นกันที่เซ็นทรัลเวิลด์พี่สวย
ความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบาทในธนาคารจะร้องได้คุณร้องได้แล้ว ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไปกับรักที่ทรหดเกินไป
คนคนหนึ่ง ตกเย็นจะต้องไปกับไฮโซขับไปด้วยรถที่คันโตก่อนนอนก็มี message ที่บอกเธอว่านอนฝัน ดี อยากไปเหลือเกินรีสอร์ทดีๆได้ตัวเงินมาอย่างฟรีๆอยากมีทีวีรุ่น ลงต้องไปที่ ทาวเวอร์บาย
ความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบาทในธนาคารเสียงดังอีกเสียงดังอีก ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไปกับรักที่ทรหดเกินไป
โหดเกินไปกับคนคนหนึ่ง
หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบาทในธนาคารเท่าไร ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไปกับรักที่ทรหดเกินไป โหดเกินไป กับหัวใจ
คือ อายุผมก็ ไม่ถือว่าเยอะนะครับ
อะไรนะ
แต่มันสังขารมันไม่เที่ยงจริงๆนะฮะ
หนูคิดว่าหนูสังขารไม่เที่ยงคนเดียวเหรอคะ จากชุดที่มันรกอุกของพี่วันนี้พี่พี่พี่เต็มที่มากเลยค่ะ พี่รู้สึกว่าพี่เต้นเต็มที่มาก
ผมเข้าใจครับ
ครับ ตอนสุดท้ายนะ
สู้ๆนะครับ
นนท์ร้องนะ
เป็นกำลังใจให้
วันนี้ได้ลอดท้องช้างแล้วนะโชคดีมาก อ่ะร้องค่ะ
ท่อนสุดท้ายนะครับ
อ่ะร้องพี่ตั้งใจฟังมากเลยเนี่ย
ถึงเมื่อกี้ถึงไหนแล้วครับ
กับรักที่ทรหดเกินไป
เกินไป
โหดเกินไป
เกินไป กับหัวใจ
กับหัวใจ เดี๋ยวถามแฟนคลับเราดีกว่าของอะไรคะ
ให้ตายแต่มีป้ายไฟด้วย
อันนี้เขาเรียกว่าป้ายไฟที่อยู่บนหัวได้นะคะป้ายไฟเลิศมากอ่ะ ของเกรงใจคุณลุงนะคะคุณลุงกำลังถ่ายวิดีโออยู่เลยแล้วไปตัดต่อลำบากลองตัดต่อไอ้ที่เราเล่นกันนะลำบากเชิญค่ะของอะไรคะ
ของคน คนหนึ่ง